สวัสดี สมาชิกใน FC ทุกท่าน คลิปนี้ แอดสิพามาเบิ่งแนวทางหวยหุ้น จีนเช้าวันที่ 22 สิงหาคมพี่น้อง คือแอดลงคลิปไว้ล่วงหน้า คือวันจันทร์อาทิตย์หน้าคุณหมอนัด อาจจะได้นอนโรงพยาบาล อาจจะบ่ได้ลงคลิปสักมื้อสองมื้อพี่น้อง สำหรับอาทิตย์หน้า แอดก็เลยมาลงคลิปไว้ ลงคลิปไว้ก่อน ลงคลิปไว้ล่วงหน้าให้สมาชิก ได้ เบิ่งได้พิจารณาพี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง หวยหุ้นจีนเช้าเว้ยหวยหุ้น จีนเช้างวดล่าสุดพี่น้อง งวดล่าสุด ออก 84191หลุดพี่น้องหลุดก็ต้องขอโทษขออภัย บ่เข้าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วจีนเช้าบ่เข้าพี่น้อง มื้อนี้ เป็นวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคมแต่ว่าแอดลงคลิปไว้ล่วงหน้า เฮาก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางหวยหุ้น จีนเช้าวันที่ 22 สิงหาคมพี่น้อง ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี14มี15 18 19สายวิ่งสายรูดก็1เด่น1เด่น1รอง2พี่น้อง ถ้าบ่ชอบตัวเด่นก็เอาตัวรองไปจับก็จะได้ประมาณ24 25 28 29กัน 16 26พี่น้อง อันนี้ก็คือแนวทางหวยหุ้น จีนเสาร์วันที่22 สิงหาคมพี่น้อง ก็ ลงไว้เป็นแนวทาง ถ้าสมาชิก FC ถูกอกถูกใจก็ตามพี่น้อง ถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็ถูกๆมันๆทุกคนครับ